ผู้สูงอายุกับถุงเท้าเพื่อสุขภาพเป็นคู่ที่ลงตัว บางคู่ดูเหมือนธรรมดา แต่สามารถเข้ากันได้อย่างลงตัว และสมบูรณ์แบบ เหมือนผู้สูงอายุกับถุงเท้าเพื่อสุขภาพ ที่ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเล็ก ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันคือคู่ที่ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันทำงานง่ายขึ้น และมั่นคงทุกก้าว เพราะเมื่อร่างกายเริ่มเปลี่ยนไปตามวัย เท้าคือส่วนที่ต้องรับน้ำหนักมาทั้งชีวิต และชีวิตก็เริ่มต้องการการดูแล ต้องการคู่ที่เข้าใจมากกว่ารองเท้าดีๆ สักคู่ ถุงเท้าเพื่อสุขภาพจึงไม่ใช่แค่ของใช้ แต่คือผู้ช่วยที่ดูแลสุขภาพที่อยู่กับคุณทั้งวัน โดยไม่ต้องพยายาม การกระชับที่พอดีของถุงเท้าเพื่อสุขภาพ จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ทำให้ไม่หนักและไม่มีอาการบวม ไม่มีอาการชาของเท้า และอุณหภูมิที่คงที่จะยังสามารถทำให้ผู้สูงอายุนะคะ จะไม่มีอาการเท้าเย็นในเวลากลางคืน ทำให้หลับสบาย ลองคิดดูนะคะว่าถ้าผู้สูงอายุหรือคนที่เรารักได้เดินอย่างมั่นคง และมีความสุขในทุกๆ วันที่ก้าวเดิน ไม่บ่นในเวลาที่ทำกิจกรรมหรือเดินไปไหนต่อไหน เพราะทุกก้าวที่เดินจะไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหว แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ เพราะถ้าเท้าได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องและถูกต้อง สุขภาพร่างกายและจิตใจ ก็จะเดินไปพร้อมๆ กันได้อย่างลงตัวนะคะ